เมื่อวานนี้พูดไป สวัสดีครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ข้าวซอยครับ
ตอนนี้รับ เมื่อกี้ออกจากร้านที่หนึ่งมาก็มาแวะรับไอ้ตัวนี้
เอาไปฝากครับ
ครับ
กับตุ๊กับคิวที่สนามบิน แล้วก็ตอนนี้มานั่งกินข้าวกัน ร้านนี้ก็คือข้าวซอยฟ้าห้ามนะฮะ
นะฟ้าหาม
ฟ้าห้าม
ฟ้าห้าม
เสมอใจ
เสมอใจเสมอใจ
ชื่อร้านเหรอ
อะไรนะ
ข้าวซอยเสมอใจ
ข้าวซอยเสมอใจ
ใช่ แล้วต่อ
นครเสมอใจ ยังคิดไม่ทัน
นึกว่าจะมี
ยังไม่มี
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งโยนมาสิ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป sound check กันต่อครับ ตอนนี้เรามา อยู่กัน ถึงที่สถานที่ทำงานวันนี้นะครับ โรงแรม G nimman เป็นวันที่2ที่อยู่เชียงใหม่ ก็ตอนนี้ มา sound check ก่อนกลางวันอ่ะดูนี่ หน้าโรงแรมมีรูปเราติดอยู่เลยนะฮะ ปุ๊บ นี่คือสถาน นี่มันอะไรนี้ เวทีว้าวมาก
โอเค มันเดินไม่ได้มันไกล โดดเดี๋ยวตกน้ำ อุ้ยเอา iPad มา
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ ที่จีนิมมาน วันนี้เป็นโรงแรมของคุณตันเปิดใหม่ วันนี้เราก็ได้มาเล่น ท่ามกลาง ในน้ำวันนี้เล่นในน้ำ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ สนุกแน่คืนนี้แล้วผมจะ และสักวันจะไปหา <laughs> โอ้ ระวังนะพี่ ระวังนะพี่ <laughs> นี่ เฮ้ยจอเก้า <laughs> เอ้ย ไม่ธรรมดา ฝาก
มาดูบรรยากาศตอนนี้
ใครพาผู้หญิงลงน้ำได้ 2,000 รวมร้องเพลงนี้ ไปกับพวกเราได้เลยนะครับ เวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรักยังเอาไว้ไม่อยากให้มันเดินจนนาที สุดท้าย ฉันก็รู้สึกว่าต้องจบลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือน ที่นิมานส่งเสียงร้องพร้อมกันนะครับ ฉันยังให้เธอจากไป เธอช่วยรักเอาไว้เธอไม่ไป จากเรา ปรบมือ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง เพียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันที่ใด หากรักทำร้ายตัวเอง กี่ครั้งก็ลงเจ็บ ด้วยกัน ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แต่ที่วางตรงกลางไว้ก่อน ให้เธอได้ตามหาฝัน ที่นี่มาจงเจริญ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวพอสจะอยู่กับเราบนเวทีนิดนึงครับเฟ้นยังอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้สมาชิกเราลงน้ำแล้วใช่ไหมครับ ผมขออนุญาต
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่1 2 3 วันที่3ที่เราอยู่เชียงใหม่
วันที่ 3
ก็ เพิ่งตื่นนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกจาก โรงแรมที่เราพักมาเมื่อคืน แล้วตอนนี้กำลังจะไปหา อะไรกินเพื่อรอไป sound check ใครมีร้านอาหารเชียงใหม่แนะนำบอกมาได้นะครับ <laughs> ไปรอบหน้ามา
แค่นี้เหรอ ยังไวอยู่นะ
ไวแต่ก็
แก่
เดี๋ยว
ของไม่สี่นะ
ขอบคุณครับ จริงเหรอ
ระหว่างทางไป sound check ไปกินข้าวกันก่อนครับ
พี่ทานข้าวกันครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่ขอบคุณครับ ไว้ข้างหลังเลยพี่
ร้านข้าวซอยแม่มณีนะครับ มีเวลาเยอะเหลือๆระหว่างไป sound check บ่ายโมงครึ่ง ด้วยหมดอ่ะ
อ๋อเมื่อวาน
งานเมื่อวานนะไม่ใช่ว่าหลังงานนะ
ตอน อ๋อครับเมื่อวานสนุกครับ เห็นสระน้ำแล้วอยากลงไปว่ายน้ำ
มันไม่ลงอ่ะ
ครับ ชุดเต็มอยู่นะอยู่บนเวทีไม่สามารถที่จะลงมาได้เพราะเดี๋ยวไฟดูดครับผม
อืม
ถ้าไฟดูดแล้วมันทำให้ใจมันเต้นแรงแล้วไม่สามารถที่จะรักเธอได้ครับ
เมื่อวานมี
ไม่มีหมูสเต๊ะแล้วครับนี่หมูสเต๊ะอันนี้
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวครับ ใช่ครับ ส่วนพอเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ กลับห้องสวดมนต์นอนเลยครับ
ว้าว
เพราะว่าตอนเช้าต้องตื่นเช้ามากินกาแฟครับก็เลยแบบว่า เสร็จปุ๊บก็เข้าห้องไหว้พระนอนหลับ ให้สบายเพราะเหนื่อยไปทั้งวันแล้วเหนื่อยไปทั้งวันแล้วก็เลยเราก็เลยบอกว่าเอ้ยรีบนอนดีกว่าตื่นเช้าสวดมนต์ จะได้ ตื่นเช้ามาได้หน้าสดใสแบบนี้ใช่ครับ
แต่ว่า มีคนหนึ่งอะชิ่งกลับก่อน นะเขายังไม่เลิกเลยเขายังไม่เสร็จกันเลย มีชิ่งกลับก่อนแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมา ใส่บาตร ก็ว่ากันไป แล้วก็ใช่ส่งไลน์ผิดกลุ่มด้วยมีแบบว่าพี่ตื่นเช้าไปใส่บาตรนะคะส่งมาแต่ว่าส่งมาในกลุ่มวงพอส
กุ๊บรวม
ใช่ใช่กัน
อ้าวเนี่ยปรับเลยเนี่ย
สะดุด สะดุด
หกไปหน่อยนึง
สะดุดอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้อง
มันตึกนี่พี่
เออสะดุดหัวตะปู
มาเชียงใหม่ต้องกินข้าวซอยพี่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึงเชียงใหม่ครับคุณเฟ้นถึงเชียงใหม่ยังครับผม
ครับนี่ไงครับกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อครับ ถึงเราถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ากินข้าวซอย
เรากินตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อครับ
เข้าไปลึกไหมซอยนี้
ครับผม
ซอยนี้เข้าไปลึกไหมมีแยกไหม
ติดถนนติดถนนเลยไม่ได้
อ๋อไม่อันบอกเข้าซอยไง
อ๋อ
เข้าซอย เข้าซอยต้องเข้าหน่อย
อันนี้ข้าวซอยอะไรครับพี่
อันนี้ข้าวซอยปลาครับ
ปลาอะไรครับ
ปรากฏว่าเป็นเธอนะ
ข้าวซอยเนื้อ ผมข้าวซอยกระดูกหมู ของไอ้เฟ้นนะฮะมีนี่
ผมข้าวซอย
มีนี่
เด็กกำลังโตเลย
ทำไมต้องสองเลยอ่ะ
เด็กกำลังโต
เดี๋ยว4 โมงเย็นกินอีกนะแอบชวนผมออกไปหาอะไรกินอีกนะ
สวัสดีครับ
วันนี้กี่รอบ
เหรอ อันนี้ก็ มาถึงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เชียงใหม่บลูม เป็นงานดอกไม้ อันนี้โหจัดได้ สวยมาก โหจะปล้นดอกไม้กลับ
วันนี้ นอกจากเราแล้วมีอะไร
นอกจากดูโพยก่อนครับดูโพยก่อน นอกจากเราก็จะมี
วันนี้วันเดียวกันกับเราจะเป็นแว่นใหญ่
โมนิก
มนอิง
โมนอิงคืออะไร
มนอิง
โมนิกไม่ใช่เหรอ
มนอิงมนอิงมนอิง
โมนิกมอน
โมนิก อ๋อโมนิกแว่นใหญ่
แว่นใหญ่
ที่แว่นใหญ่
แล้วก็สายลับ
อ๋อนี่คือวันนี้
วันนี้
วันเดียวกับเราหมดเลยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ 27สายลับจากบ้านเล็ก
ใช่ฮะ
สายลับ spy อ๋อ spy ไวคูลเลอร์ป่ะ
ใช่ใช่สมัยก่อนก่อนที่มันจะเป็น
ไปเดินเข้าไป สวนดอกไม้หน่อยดิ
เย็นเฉียบเลยนะพี่
เออเย็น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 ไปเถอะไปเถอะเชื่อกูไม่ไหวเดี๋ยวบอกไม่ไหวก็บอก
เดินเต้นไปด้วยเลย เพลงอะไรไม่คุ้นเลยไม่ใช่แว่นใหญ่แน่เลย
อากาศเย็นโคตร เย็นโคตร อากาศเย็นป่ะพี่
นี่คือด้านหลังเวทีนะฮะที่เห็นอยู่
สัญญาณมาแล้วเดี๋ยวพี่
ได้เวลา sound check ของพวกเราแล้ว
ของเราเต้นนู้น
โอเคครับไมค์บอสครับ
เต้น
ของเราวันนี้
อากาศดีมาก
ร้อนโคตร
เปิดกระป๋องหลังเวทีเลย เบอร์สี่ไม่มาครับเอ้ยมาแล้ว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  มาพูดมาดิ
เราเดี๋ยวจะพี่มอสจะสาธิตคลิปที่กำลังดัง
ไม่ปาล์มต้องพูดว่ามีไหม
ในโซเชียลนะฮะ การตีกลองแบบซอยแหบ
ซอยแหบซอยแหบ
เดี๋ยวพี่บอสจะโชว์
มีครับ
ให้ดูว่า
โอ้
ได้ยังไม่ได้ ต้องฝึกก่อน ขอให้ฝึกก่อน
มีครับมี
ซอยแหบซอยแหบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ใช่
กลัวกลับก็รีบกลับ
ออนบอกไว้ก่อนแล้ว
ตรงนี้แสงดีไหม
มาถึงงานกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปในงานแต่ว่า เจอน้องๆขอถ่ายรูปก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องๆน้องออนอยู่กับเรามา 3 วันแล้ว เดี๋ยวน้องออนคือน้องดูไม่ทันจบใช่ไหม
กลัวว่าไม่จบเลยกลับอาจจะกลับก่อน
ก็เลยมาถ่ายรูปหน้างานก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ครับผม ก็เดี๋ยวรีบกลับ ยังมีพี่ทหารนำเข้าไปด้วย
รีบก่อนเลย1 2 3 1 2 3ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเจอกันในงานครับมา
จบ
แค่นี้ก็สาวๆลุมล้อแล้วค่ะพี่เฟ้น
โอ้ยไม่ขนาดนั้น อันนี้เดี๋ยวฉีดน้ำหอมก่อน ลืม เดี๋ยวไม่คุ้งเดี๋ยวไม่คุ้ง เรา
เมื่อตอนวันมันไม่
สวยขนาด
มันร้อนไง
ช่อง YouTube ด้วยเหรอคะ
ก็มีครับก็ทำกันบ้าง
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น
สวยเหรอ
มองหา เช้าเย็นมิพบหา
ยังไง เป็นปะวะเป็นปะวะ เพลงนี้มา เป็นหรือเปล่า ฮะ
อย่ามาพี่อย่าหยุดดิอย่าหยุด
บิ้วนะเติมมาเต็มนะ เดี๋ยวยังปวดยืดเต็มกราฟเลยมาตอนเย็น
เลิกแล้วอ่ะ
เล่นเต็มชั่วโมงของเราได้เลยครับ
ได้เลยอ๋อเมื่อกี้คือตอนนี้เรา late นะฮะจริงๆปกติเราจะต้อง ทุ่ม 50เราต้องขึ้นแล้วตอนนี้มัน late ไปแล้ว 20 นาที ก็น่าจะ ก็เราก็ตามเวลาเรา ใช่ไหมเล่นชั่วโมงหนึ่ง
สวัสดีนะครับ ที่นี่ ที่ฉันคอยเธออยู่ เฝ้ารอเธอมานานแล้วเธอรู้ ไหม ทุกสิ่ง ยังเหมือนของไม่เปลี่ยน ยังไงก็ยังทนไหวยังไงก็ยัง
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ สู่งาน Boom Beat นะครับที่ I Love Flower Farm นะครับ ก็ วันนี้เราอาจจะนั่งเล่นนะครับ อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น่าจะฟังบทเพลงสบายๆกับพวกเรานะครับ ก็ฟังเพลงเย็นๆช้าๆของพวกเราวงพอสใช่ไหมครับพี่นอครับ
จริงๆผมชอบแบบนี้นะ
ครับพี่
เพราะว่า ผมยืนนานๆแล้วผมเมื่อยแล้ว อย่างเงี้ยคือเล่นไปเมื่อไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ฮะ
ฮะ
ทุกคนก็นั่งดูกันสนุกสนุกกันไป
ครับผม
ครับผม
ก็ฟังบทเพลงเก่าๆกันบ้างแล้วกันนะครับ เพลงแรกก็เก่านะครับ เพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงที่
ไม่เก่าขนาดนั้นหรอก
ไม่เก่า <laughs> ก็น่าจะ20 ปีแล้วนะครับพี่
อย่าไปพูดถึงเวลา
<laughs> เพลงต่อไปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ น่าจะร้อง
มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว
ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ เยี่ยมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังจำบทเพลงของเราวงพอสได้นะครับ อีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ ที่เป็นเพลงที่พี่นอ ได้เขียนไว้นะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า สัมพันธ์นะครับ
จะพูดถึงอะไรที่มันสัมพันธ์ไหมฮะพี่น้องฮะ
สัมพันธ์นะ
เป็นชื่อหนังสือด้วยครับ
นั่นไงฮะ
เปิดช่องแล้วก็พูดเลยนะฮะ มีหนังสือชื่อหนังสือสัมพันธ์ผมเขียนเป็นประวัติของวงพอสตั้งแต่ยุคเริ่มต้น หาซื้อได้ในแฟนเพจนะครับ search พอสแล้วก็ inbox เข้ามาได้นะฮะ เปิดช่องก็โฆษณาซะเลย ฟังเพลงสัมพันธ์แล้วกันนะฮะ แกจะขำอะไรเนี่ย
เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉัน หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที
ที่สุดจริงๆนะคะกับความโรแมนติกจับใจนะคะหวานแล้วก็เย้ายวนกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ใช่
ดื่มด่ำในช่วงเวลา
ใช่
ฮะ
หวานๆซึ้งๆกันไปหนึ่ง
อะไรนะ อะไร
ใช่
ค่ำคืนเต็มค่ะต่อจากนี้
อย่าผายอ่ะ
หนาวปะ
ไปเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟความสุขกันต่อนะคะกับกิจกรรมจากทางโรบีค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายในวันนะ
เย้ายวนคืออะไรเย้ายวน หวานแล้วเย้ายวนคืออะไร
แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษที่จะได้เจอในค่ำคืนนี้ค่ะเริ่มใหญ่กับหนุ่มๆนะคะคุณโรเบิร์ตอยู่รอด้านหลังเวทีแล้วค่ะเตรียมที่จะมอบความสุขนะคะสำหรับหนึ่ง
เล่นอย่างเกร็งๆเพราะต้องเล่นเบาๆ
สวัสดีครับ
เอาอีกสวัสดีอีกแล้ว
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย เราก็ จะกำลังจะกลับกับทริปเชียงใหม่ 4 วัน 3 คืน
เออ
<laughs> ก็เป็น เราก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกลับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ใน vlog ของพอสนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่
กาบกาบกาบตอนนี้เป็นเป็ดกาบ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 
<laughs> ครับพี่ <laughs> มา4 วัน
ปลาใหม่ก็ 9 โมงแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ใน vlog ของพอสในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในโอกาสหน้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราวงพอสด้วยนะครับ เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บกมือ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 